ในส่วนถัดมานะครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของ โมดูลนะครับ การขายและรายได้หรือว่ารายจ่ายและ การซื้อนะครับ ในส่วนของ 2 โมดูลเนี่ยครับจะยังไม่ได้รวมในส่วนของใบรับวางบิลนะครับ หรือว่าใบสำคัญจ่าย ซึ่ง 2 โมดูลเนี่ยจะอยู่ในโมดูลการเงินนะครับ ดังนั้นในโมดูลถัดมาที่เราจะเข้าไปศึกษากันก็คือในส่วนของโมดูลการเงินนะครับ การเงินก็จะประกอบไปด้วย ด้านซื้อนะครับ ก็จะมีใบรับวางบิลและก็ใบสำคัญจ่าย นะครับ ส่วนด้านขายนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยใบวางบิลและใบเสร็จรับเงินนะครับ พอเราคลิกเข้ามาดูที่ โมดูลการเงินนะครับ ก็จะมีเมนูนะครับ ดูปฏิทิน เราเริ่มที่เมนูดูปฏิทินนะครับ ก็จะเห็นว่า จะมีตัวเอกสารนะครับที่ค้างชำระเนี่ยมาแสดงที่หน้าปฏิทินนี้นะครับ โดยเอกสารนี้นะครับ ถูกระบุมาจากวันครบกำหนดนะครับ วันครบกำหนดชำระนะครับ ก็จะมาแสดงในหน้านี้ เช่น ผมเลือกวันที่ 5 นะครับ ก็จะมีทั้งเอกสารฝั่งซื้อและเอกสารฝั่งขาย ตรงนี้เราก็สามารถใช้ในการ พิจารณานะครับ cash in cash out นะครับ หรือว่าการโอนเงินเข้าโอนเงินออกที่คาดการณ์ได้ว่าจะเข้าในวันนี้นะครับ เราก็จะเห็นยอดเงินนะครับ และ total อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถฟิลเตอร์ตามโมดูลได้นะครับ ว่าจะเป็น AP BL AP ก็คือเอกสารซื้อ BL ใบแจ้งหนี้นะครับ BN ใบวางบิลนะครับ EXP นะครับ รายจ่ายอื่น Invoice นะครับ IV PV ใบสำคัญจ่าย และ RV ใบเสร็จรับเงินนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นเป็น transaction สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ก็นี่ครับเป็นวันครบกำหนดตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นส่วนของปฏิทินนะครับ แล้วก็มีเป็น week ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ